สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มี isuzu tfr นะครับ กระบะแคปนะ ตามหน้าปกเลยนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เห็นหน้าผมก็ต้องมีรถมือสองมาให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ โอเค เพื่อไม่ให้พลาดนะเวลาที่ผมลงคันใหม่ๆ แบบเนี้ยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดกระดิ่งไว้แบบนี้นะ เวลาผมลงรถใหม่ไป มันจะได้ส่งการแจ้งเตือนนะครับ เข้าในโทรศัพท์ของพี่ๆนะ มันเวลาลงปุ๊บมันก็ได้ส่งการแจ้งเตือนปั๊บเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสเวลาลงรถคันใหม่ๆไปเนาะ นะช่วงนี้หน้าหนาวแล้วดูแลตัวเองด้วยนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่รถดีกว่าเนาะ ไป ก็คันนี้นะครับเป็น isuzu tfr มังกรทองนะครับ สีขาวนะ ตัวนี้เป็นกระบะแคปนะครับ นี่นะ มาถ่ายกันกลางแดดเลยทีเดียวครับ เพราะว่าอากาศหนาวแล้ว นะครับ นี่นะ อากาศหนาวแล้วตากแดดหน่อยนะครับ เป็นตัวแคปนะคันนี้ เป็นรถบ้านนะครับนี่นะมี roll bar ด้วยนะครับ ข้างหลังนะ เดี๋ยวผมจะพาดู รอบๆคันก่อนนะแล้วก็จะดูคัสซีเน้นคัสซีให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับนี่นะครับเดี๋ยวลองมุดดูก่อนนะครับ นะครับนี่นะครับ ตามคัสซีต่างๆ ตามใต้ท้องนะครับ พยายามถ่ายให้มันละเอียดเลยนะครับ อันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับอันนี้นะมาดูรถกันก่อนได้นะครับ นี่นะ ตามอายุการใช้งานนะครับคันนี้ สีขาวเดิมบางเลยทีเดียวครับ หรือเพื่อนๆนะครับ อยากจะดูแถวจังหวัดไหนนะคอมเมนต์จังหวัดมาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับนะ ว่ามีโอกาสผมจะไปจดไว้แล้วก็จะไปหามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หรืออยากจะดูรุ่นไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะ ผม ทำตาม FC อยู่แล้วนะครับนะ นี่ครับผมจะพยายามมุด นะครับตามดูคัสซีต่างๆนะครับนะ นี่นะครับ คันนี้พรบนะครับ2564นะคันนี้นะครับสามารถโอนได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะ เวลามุดเยอะๆแบบนี้ก็ปวดหลังปวดเอวยังไงกด ถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ นะ พยายามมุดตาม ความเป็นจริงเลยครับจะมุดดูให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะ นี่ฮะ เป็นสีขาวนะครับคันนี้ เป็นป้ายเชียงรายนะครับคันนี้ เพื่อน อยากจะรู้มุมไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะครับนี่นะ ครับ กระบะหลังนี่เปิดสองข้างนะครับตัวนี้เปิดเป็นมือเปิดสองข้างนะครับ ป้ายเชียงรายนะครับนี่นะ เดี๋ยวลองมุดเข้าไปดู ไม่มียางอะไหล่นะคันนี้นะ นี่นะครับ คันนี้ไม่มียางอะไหล่นะ ครับวันนี้ รถใช้งานตามชีวิตประจำวันเขาอยู่นะเดี๋ยวผมขอรีวิวนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับ นี่นะ ทะเบียนไม่ขาดนะครับคันนี้ เปิดได้นะครับคันนี้เปิดใช้งานได้ปกตินะนี่นะครับบางๆกันเลยทีเดียว ครับ เดิมบางเดิมบางกันเลยทีเดียวครับคันนี้ รถราคาหลักหมื่นนะ เดี๋ยวผมขอ รีวิวนิดนึงนะเดี๋ยวจะแจ้งราคาให้พี่ๆได้ทราบกันนะครับ เปิดปิดง่ายครับไม่มีปัญหาเลยครับคันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในสักหน่อยนะครับ อันนี้ครับพวงมาลัยพาวเวอร์นะคันนี้นะครับแอร์เย็นนะครับคันนี้ เป็นรถปี 2534 นะครับ นะ เป็นเครื่อง 87 นะเครื่องมังกรนะครับ TFR มังกรทองนะครับอันนี้เบาะหลังนะครับนี่เนาะ เครื่อง 2005 นะครับวันนี้ นี่เบาะหลังนะครับ พวงมาลัยพาวเวอร์แอร์เย็นนะครับ รถใช้งานปกติไม่มีปัญหานะครับรถเดิมๆนะครับนี่นะ พวงมาลัยพาวเวอร์เกียร์ธรรมดานะครับข้างในใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ ไม่มีปัญหานะครับ เพิ่งตรวจสภาพมารถ เช็คระบบไฟครบนะครับ ภายในเดิมๆฮะอันนี้ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอเมืองนะครับ นี่เนาะ หรืออยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมนะ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ครับภายในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเครื่องดีกว่าครับ เดี๋ยวขอดูหม้อน้ำนิดนึงนะครับ นี่นะ น้ำ ไม่ดันนะครับคันนี้ น้ำวนปกตินะ เครื่องไม่มีปัญหาวิ่งทางไกลได้สบายนะครับคันนี้ นะเครื่องมังกร87นะคันนี้นะครับ นะครับหม้อน้ำเดิมๆนะครับ เพื่อนอยากจะดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปโชว์ได้นะผมก็พยายามถ่ายแบบละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่นะ ครับ ประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับก็ เดินเบาได้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เจ้าของขายเองนะครับอันนี้มาให้ผมรีวิวให้นะ เครื่องไม่เยิ้มนะครับนะ ความร้อนไม่มีปัญหาครับอันนี้วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ก็รถ Isuzu TFR คันนี้นะครับ เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ 72,000 นะครับ 72,000 รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับรถอยู่อำเภอเมืองนะ ผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปเลย เนาะยังไงโทรไปคุยกับเจ้าของรถก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายนะ นี่นะครับ กลุ่มนี้นะ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้สามารถเข้ามาดูได้นะครับนะใครจะขายก็ได้ ใครจะซื้อก็ได้นะเดี๋ยวผมจะปักหมุดซื้อขายไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ นะเดี๋ยวผมอาจจะไปถ่ายคันอื่นก่อน กดกระดิ่งกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะกดกระดิ่งนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ